ในกางเขนอยากให้พี่น้องเน้นว่าพระเยซูทรงฟื้นเพื่อเรา บอกกับตัวเองสิคะว่าพระเยซูทรงฟื้นเพื่อฉัน เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อเราจะมีเสรีภาพ เพื่อเราจะกลับไปคืนสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้นะคะ พระเยซูไม่ได้แค่ตายพี่น้องบางทีเวลาที่เราได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐ เราจะบอกว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา บางทีก็มีญาติมาถามว่าพระเยซูทำไมต้องตายเขาไม่ดีเหรอเขาถึงตาย แต่ไม่ใช่แค่ตายจ้า พระเยซูฟื้นจ้าบางทีเขาไม่ได้ยินครบว่าจริงๆแล้ว พระเจ้าที่เรารู้จักอ่ะเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ตายแล้วเอเมนไหมคะพี่น้อง
เอเมน
ฉะนั้นวันนี้กลับจากค่ายพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะอายุเท่าไหร่บอกเลยว่า ฉันตายแล้วลุงอายุ44ลุงบอกกับ45ลุงบอกกับตัวเองว่า ตอนนั้นเชื่อพระเจ้า3ตอนอายุ30ตอน1ถึง30ฉันตายแล้ว แต่วันนี้15ชีวิตในพระเยซูคริสต์ลุงอ่ะ15ขวบแล้ว วันนี้ลุง15ขวบแล้ว พี่น้องกี่ขวบไหนลองคุยกับคนข้างๆดิวันนี้ฉันกี่ขวบแล้ว กับพระเจ้าฉันน้องไม่ว่าวันนี้เราจะอายุเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เรารู้จักกับพระเยซูแล้วให้เรารู้ว่าอายุไขฝ่ายโลก อายุไขตรงนั้น เราหมดไปแล้วพี่น้อง แต่วันนี้พระเยซูคริสต์กำลังเติบโตในชีวิตของเรา วันนี้พระเยซูคริสต์เติบโตในชีวิตของลุง15 ปีแล้ว แต่วันนี้พระเยซูคริสต์เติบโตในพี่น้องกี่ปีแล้ว และมากไปกว่านั้นพี่น้องมันไม่เกี่ยวว่าพระเยซูคริสต์เติบโตในพี่น้องกี่ปี แต่วันนี้พระเยซูคริสต์ที่ทรงพระชนอยู่ เติบโตอยู่ในชีวิตของพี่น้องเนี่ย กี่ปีแล้ว เพราะบางทีเราไม่ยอมตายไงพี่น้อง เรายื้ออยู่ว่าเฮ้ยฉันจะตายหรือไม่ตายดีวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตายเถอะพี่น้องให้พระเยซูอยู่เอเมนไหมคะ
เอเมน
ขอพูดแรงๆตายซะบอกกับตัวเองว่าตาย นะคะเอเมนนะคะพี่น้องข้อ2นะคะ